ยังอันนี้บ่เป็นอยู่ เขาเล่นเฮ็ดเป็นอยู่ แต่ว่าตารถบ่เป็น
ถ้าใส่แล้วแหละ ขี้คร้านใส่แล้ว มาแล้วครับ
เด่น เอาใหม่มาถึงแล้ว
นั่น นั่นลุงนงมาละ ลุงนงมาละ
ไหน ลุงนงมาขับรถแทนพ่อบ่
ครับ ลมก็แฮง
ใส่ ใส่
คุณน่ะ ดินแข็งโป๊ก แต่ว่ามาตายตรงหลุม คือมาเร็วเถอะวะ มีลงสายบ่
ลงมา
แล่ลงเสยน่ะ
ไปยังไง มันบ่มีทางมาเนาะ เออ
มันมีอารมณ์
หมู่เพิ่นกินแล้วบ่
มากินมาแล้ว
นี่ ห่วย
ชั่วโมงหนึ่งกูก็จะย่างมาฮอดเดียว
โอ้ เป็นทรมานเนาะ มาพูดนะ
เออ มึงใหม่มานี่ เห็นบ่นี่ หักมันเลยนี่ เห็นบ่นี่
โอ้ ย่างขึ้นไปหัก
เออ นี่ครับ ตายบวกเจ้าของครับ เพิ่งมาเล่นทำไดครับนี่ แน่นอน ดินข้างล่างมันแข็งครับ แต่ว่ามันเล่นมันขุดต่อนี่แหละครับ เอาแต่ขี้เลนขึ้น นี่ครับ กะคิดเบิ่งสภาพครับ ถ้าบ่มีแมคโครเจ้าของครับ มันจะเบิดหลายปานใดนี่ โกยออกพ่อใหญ่ ให้ดินมันพังลงมาแหม พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ขึ้นมา สัปเหร่อมันยิ้มรัดแล้วนะ
อันนี้รถ อันนั้น อันนี้ครับ
เบิดแนวสีเว้า แน่ลุงเหลาเคลียร์ยังนี่ นี่ครับ ก็เตรียมจัดการนะครับ ผู้คนโกยจะเป็นผาครับนี่ และนี่ครับว่าสภาพโกยตอออก กว้างกว่านี้ เลิกกว่านี้ครับ บักอ้วนมันบอก จะมาของตายินยัง แม่นุ่ง จะมาของตายินยัง ไปเกี่ยวใส่ โอ้ ตายินลุงเหลาตัดแล้วเด้อ ลุงเหลาตัดราคาแล้ว 400 อย่าเกี่ยวแฮงนะ ตัดราคา วัฒนะเพิ่นว่า เสกหมู่ตัวทีบตัวแดน บ่ว่าอันข้อแม่เก่าเจ้าแม่จะว่าฟังแน่ อยู่สักข้างทึ่งน่ะแม่ เออน่ะ เงือ เงือ แมคโครก็เตรียมโกยรอบทิศทางนะครับ นี่ครับ จำไว้ครับ เที่ยงแล้วครับ รถบ่ทันได้ขึ้นอยู่ ว่าสิแล่นขึ้นแล้วสิแล่นหนีแหละครับ น่าจะของรถเกี่ยวครับ บ่ต้องเกี่ยวครับ
จากว่ามันไปแข็งอยู่ไปไหน
โอ้ ปวดแผลแล้วครับ ฟื้นหลายก็บ่ดีครับ บ่ฟื้นก็บ่แล้ว นี่แหละครับ ย้อนว่าหนี้ ย้อนว่าหนี้สินครับ เบิ่งเพิ่นยอง เบิ่งเพิ่นยองดึงแหม ยองเนาะ ยองเนาะอยู่ เพิ่น
เร่งจะควรจะบ่อยู่ก็โทษเลยนะ
บ่ บัดเพิ่นเร่งเกี่ยวแหม มันจะควนขึ้น มันดึงเฮาแหม กะ โอ้ย แมคโครไปเตรียมสแตนด์บายแล้วครับ โอ้ย ปวดแผลเหรอ คนนายแพทย์เคลื่อนที่กำลังมา นายแพทย์เอี่ยว ใส่ ใส่ครับ ใส่ท่านรองครับ หลานเขยทรพีก็ใส่ท่านรองครับ รองนายก เบิ่งบ่เหลือเค้าเลย บ่มีมาดรองนายกเลยครับ เจ้าเคยเห็นบ่รองนายก บ่ได้ติดดินครับ อยู่ในดินเลย ร่องรอย เป็นเหตุ ขึ้นแล้วครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณ 12 ชั่วโมงพอดี ได้เกิดในงานเลยครับวันนี้
ตัวหลังหักหมดเลย
อิหยัง
แค่หน้าตัวหูตัวหลังมันหักหมด
หลังจากขึ้นเรียบร้อย จะบวกเนี่ยครับ เยี่ยม นี่ พระลาก็คือถือมาของหันของไผ กับขากล้อง
อ่ะ ตัวมือเศร้านะ
เอ๊ะ พญาพระเอาถืออยู่บ่หันนี่แหม บ่แม่นคือของช่างเหี่ยว นี่บวก 12 ชั่วโมงเต็มๆ ครับ
เก็บถุงปุ๋ยที่สั่นไว้นะ
ไม่หรอกป้า
มาใกล้หลานเลย รถขึ้นแล้วจังมา บ้านตำรวจ มาตอนจบบ้านตำรวจเนี่ย ก็บอกอ้วนเอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวมาแลกเลี้ยงเนื้อย่างไหม เดี๋ยวมาแลกเลี้ยงเนื้อย่าง เดี๋ยวสัปเหร่อเผาผีเดี๋ยวก่อน
โยกอยู่นี่แหละ
นี่มันเมื่อยสุดกับบัดแล้วครับ บัดเตรียมอุปกรณ์กลับครับ เก็บอุปกรณ์ จักฮองข้าว จักน้ำ จักสลิง จักโซ่ ปลาเราแบกโซ่กลับบ้านแล้ว ย่านโซ่หาย
เอ็ม
มึงก็สิได้ค้ำ สิได้กดค้ำโซ่ไปสุดทางอยู่
นี่มึงสิลากเลย
ฮะ
มึงสิลากเลย
ลากเอาบ่ มันก็เสียดายก็ลากไปนี่นะ
ใส่ด่างมันคู่ลากไป เพราะว่ามึงเดินหน้าอย่างเดียวแม่นบ่ เอาลูกเกี่ยวก็สิได้เกี่ยวไปเด้บัดนี้
ว่างไว้นี่ มันผ่านไปดื้อๆ นี่ไหม มันกล้องไว้นี่ไหม เนาะ
ไปหมดแล้ว หมดแล้ว
เอามา เอาหม้อแบตลุงเราเหรอ เออ นี่เอาอะไรเตรียมครับ
กลับไปนู่นก่อนเหรอ
ฮะ เกี่ยวไปแล้วก็เทข้าวแล้วก็กลับมาเกี่ยวใหม่
มันจะไปดีๆ นะ เดี๋ยวสิไปอันคนที่ต้องคุยไป
เรียบร้อย